สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม The Baby Yellow นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่สองแล้ว เหมือนเดิม แล้วที่นี่เด็กอยู่ไหน เราเป็นว่าไปเอานมก่อนละกัน นมจะอยู่ในตู้เย็น เล่นมุกเดิมอีกแล้ว เออ แต่มันไม่ได้อยู่ที่เดิมไง มีขวดนม เอาไปให้เด็กน้อยดีกว่า ตอนแรกยังไม่อยู่ตรงนี้เลย เด็กบูชายัญ เอาไปกินซะ ขี้แตกอีกแล้วเหรอ เจ้าเด็กน้อย เดี๋ยวฉันพาแกไปเองนะ โอ้ย หัดขี้เองบ้างสิ เจ้าเด็กน้อย ขี้ตรงนี้ ขี้ป่าป่าไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ แล้วก็เอาใหม่มาเปลี่ยน บ้านนี้มันช่างรู้สึกแบบ ฉันรู้สึกว่าหวาจังเลย บ้านนี้มัน สมน้ำหน้า ทีหลังอย่าดื้อนะเจ้า เจ้าตัวนม โอเค ไม่หายไปนะ เอาที่นมไปเปลี่ยน โอเค อุ้ย อุ้ย เออ แล้วเมื่อกี้เป็นไร ดูท่าทางแปลกๆ เอานิทานมาอ่านให้เด็กนั่งโต๊ะเก้าอี้ อ่ะ โอเค แล้วก็มีกระต่ายตัว
The prince
หนึ่งเนี่ย โอเค มาอยู่กับราชวัง แต่
big red eyes, they scared
เด็กคนเนี้ยเขามีตาสีแดง หุ้ย เหมือนตาเด็กเมื่อกี้เลยแหละ
Towards the exit.
แล้วก็
The tiny rabbit hopped.
กระต่ายเนี่ยมันกลัวเด็กคน
Prince ran right behind her.
นี้นะ มันกระต่ายมันกระโดดฮอปฮอปฮอปเลย เออ เออเลย มันพยายามกระโดดฮอปฮอปฮอป อะไร โอเคเอากระต่ายไป แล้วก็อ่านต่อ ในความ มืดเนี่ย
Through dark corridors he chased her.
กระต่าย มันพยายามที่จะกระโดด
Hop,
hop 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 อยู่นะ แล้วกระต่ายมันก็
a relentless, futile flight.
กระโดด hop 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 ไปมา แล้วจะ hop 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 ตรงขนาดไหนกัน โอเคแล้ว
Round and round inside the palace,
ทีนี้ก็กระโดดไป มา hop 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 แล้ว
in and out of space and sight.
เนี่ยก็ไปต่อไปต่อ
Hop,
hop hop hop
hop.
มันกระโดดไปเรื่อยๆแล้ว
The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath.
เจ้าชายนั้นพยายาม เดินตามมา
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
แต่ ว่า ก็ไม่น่าจะ ทัน
The prince cried out,
กระต่ายนั้นได้กระโดด hop hop ไปเรื่อยๆ
"I need new friends. More, now, another." "I'll bring you some, don't worry now," replied his loving,
อ่ะฮะ
caring mother.
โอเคอ่านเสร็จแล้วนะเจ้าหนูแล้วก็นอนไปซะนอนแล้วอย่าตื่นมาอีกละแล้ว โอเคแล้วก็หลับไปนะ แล้วก็ไปดูทีวีบนโซฟา ดูอย่างเงียบๆปลอดภัย ใครมา ประตูเนี่ยใครมาที่ประตูเนี่ยครับท่านผู้ชม ทุกท่าน โอ้มีของ เฮ้ย อะไรวะ มาได้ไงกระต่ายมาตอนไหนเนี่ยมีอะไรมาเนี่ย
นี่ครับของขึ้นนะครับบ้าน
อู้ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเครื่องทำอาหารอัตโนมัติให้เราเอาไปไว้ใน ห้องครัวดีกว่าเก็บไว้ แต่เราต้องเอาไว้ตรงไหนเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วกัน
มันชอบนอนข้างคนจริงๆเนี่ยได้ใช่ไหมเนี่ย
วางไว้บนโต๊ะดีกว่า
ยิงมาแอบไปนั่นแหละ
อ้าว โอเคไปดูทีวีกัน แล้วเรานั้นก็จบวันนี้ไปอย่างง่ายดาย มันจะต้องมี something อะไรสักอย่าง แน่นอนเอ้ยไม่มีโอเคเราก็มาถึงค่ำคืนที่3แล้วโอเคงั้นเราเข้าไปเล่นกันเลยดูซิว่าเด็กมันจะทำอะไรหรือเปล่า สวัสดีเด็กน้อยแล้วแกอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูทีวีบนโซฟาดีกว่า ทำอะไรเนี่ยเจ้าเด็กน้อย มันต้องตามแกขึ้นไปอ่ะ อะไร ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นา ไปหาอะไรกิน ดีกว่า ไอ้เครื่องบดเมื่อวานอยู่ไหนเนี่ยโอ้ ใคร ทำความสะอาดก่อนดีกว่า โอ้ เครื่องนี้มันมาแล้ว ขนมปังใส่ลงไป แล้วเราก็จะมี ไข่ วางชีสลงไป แตงกวาดอง วางเห็ดลงไป มะเขือเทศ การเลี้ยงเด็กก็ต้องมีการพักบ้าง เจ้าเด็กนั่นมันดูน่า กลัวมาก โอเค การ แล้วก็เตรียมจาน โอ๊ะ รีบเอานม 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 ไอเด็กนั่น What the หาทางออก ประตู ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ย เจ้าเด็กซาตาน เจ้าเด็กซาตาน เก็บภาพไปก่อน เป็นที่ระลึก แล้วเราเจอเด็กซาตาน โอเค อย่านะ อย่านะเจ้าเด็กน้อย ฉันอุตส่าห์เลี้ยง ดูเธออย่างดี จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ อ้า เกิดอะไรขึ้น เจ้า ทำไงอะ เอ้ย ทำไง มีนม นั่นนม เกิดอะไรขึ้นบ่ยังจ๊ะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มใหม่กันละ กันนะ พอดีว่า โอเค คราวนี้เราคงรู้เรื่องแล้ว ไอ้เครื่องนี้ เราจำได้เลย มาใส่แตงกวาดองก่อนเลย ใส่เห็ด ใส่มะเขือเทศ ใส่หัวหอม เอ้ย ไม่เกี่ยว แล้วใส่แฮม ไม่ปิด เราออกไป แจ้งตำรวจ เอาเข้าไป ยังจะปิด เราก็ต้องเดิน ผ่านห้องโถงที่ดูน่ากลัวนี้ไป ประตู และทีนี้เราก็ ไปห้องนี้ ก็ให้นมเด็ก ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กที่โต๊ะ โอ้ โห โอ้ ดูนั่นสิ น่ากลัวชะมัดเลย ออกมาเด็กน้อย เราต้องเดินมาทางนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ขึ้นไปข้างบน ประตูล็อก นี้ทำได้ โอ้ โอ้ ผีเป้าน่ากลัวจังเลย เด็กอยู่ไหน เราต้องเอา กดจุดนอนได้ หลับแล้วนะ หลับแล้วนะ โอ้ โห อะไรเต็มไปหมดเลย เอ้า ประตูล็อกแล้ว เฮ้ย โอเค ไปหลับซะ ไปหลับซะแล้ว อะไรขึ้น อะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ปีศาจกลับชาติมาเกิดเฉย แกคือปีศาจกลับชาติมาเกิด เอาไม้ไปเคนไป ว้า โอเคนะ ฉันเล่าเรื่องเสร็จแล้วแกต้องไม่ฆ่าฉันนะ วัน หนึ่งมันเป็น
It was cold throughout the palace.
วันที่อากาศ หนาว มาก
The moon shone bright outside.
ในห้องที่มีพระจันทร์
The wind, it blew and blew.
แสงพระจันทร์ สาดส่อง
Oh no! The curtains flew open wide.
ลง มา มีสายพัดลมเยอะไปหมด
The little prince was in his bed
โอ้มันคือ ไอ้นี่กับชาติมาเกิดแน่เลย
and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep."
ได้โปรดไปหาแกะของฉัน เฮ้ย
"I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink.
ฉันดูน่าเกลียดอะไร น่าเกลียด
"I'm dirty," said the prince.
ไม่ ได้ ไม่ ได้น่าเกลียดเลย
So the sheep changed his clothes. "I'm tired," said the prince. "Let me count you. 1, 2, 3.
1 2 3คืออะไร
Just one more thing," said the prince,
ไอเด็กนี่มันจะ กินแกะ
"before I drift to sleep." He opened up his big red eyes and turned to face the sheep. "Come join me in my dreams. Stay forever."
What the โยนหนังสือทิ้ง แล้วก็อะไรอีก เฮ้ย เฮ้ย เจ้าเด็กนี่ เฮ้ย แค่จะ โอ้ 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 อะไร
Good night.
ฝันดี คืออะไร เกิดบ่ยังขึ้น นี่จบแล้วเหรอ แล้วเกิดอะไรต่อ อยากขึ้นไปข้างบน คืออะไร มีนมให้หยิบอยู่ เราขึ้นไปเหรอ เกิดอะไรขึ้น ไม้กางเขนอยู่ด้วย เอานมไปด้วยดีกว่า ตามกระต่ายไป เอานมทิ้งดีกว่า โอเค แล้วก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Baby Yellow ผมไม่รู้นะครับว่าจะมีโหมดอื่นหรือเปล่า แต่บอกเลยเนื้อเรื่องสนุกมาก เฮ้ย นอน <laughs> มีการอาบน้ำให้นอนด้วย แสดงว่ามันยังมีอีกเยอะที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ แต่ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย